วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นายบรรจงตั้งจิตวัฒนกุล อุปนายกสมาคมโรงสีข้าวไทย ได้กล่าวว่าจากสมาคมโรงสีข้าวไทยได้เดินมาตามระเบียบและเงื่อนไขของนโยบายรัฐบาล ในการเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าว และที่ผ่านมาเห็นว่าโครงการดังกล่าวเกษตรกรชาวนาได้รับประโยชน์จริง ซึ่งชาวนาจำนำได้ทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปังถึงปีละสองครั้ง อีกทั้งราคาข้าวเกี่ยวสดแตกต่างกับราคาจำนำถึงตันละ สามถึงสี่พัน บาท โดยข้าวเกี่ยวสดความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้โรงสีรับซื้อตันละ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทเท่านั้น หากเกษตรกรเลือกที่จะจำนำข้าวในโครงการ จะได้ราคาจำนำถึงตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ทำให้เกษตรกรชาวนาส่วนใหญ่ชอบทางเลือกในนโยบายรับจำนำของรัฐบาล มากกว่าโครงการประกันรายได้ อย่างไรก็ตามแต่ละโครงการมีข้อแตกต่างกันทั้งข้อดีและข้อเสีย โดยสมาคมโรงสีข้าวคิดว่ารัฐบาลจะกลับไปในระบบเก่าคงไม่ได้แล้ว และรัฐบาลต้องหันมาเร่งพัฒนามาตรฐานข้าวต่อไป เพราะคนทั้งโลกยังบริโภคข้าว เชื่อว่าข้าวจะมีราคาที่สูงขึ้นต่อไป และแชมป์การส่งออกจะกลับมาเป็นของประเทศไทยในปลายปีนี้
คราวนี้หลักการทางฝ่ายค้านก็บอกว่ามีการทุจริตโกงกัน ทางฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าเป็นนโยบายของรัฐของ แต่ละพรรค ผมคิดว่า ส่วนหนึ่งก็จะทำให้ ชาวนาก็มองเห็นข้อชัดเจนว่าชาวนาชอบอะไร นั่นก็คือ การเลือกตั้งของเกษตรกรชาวนาที่เลือกไปตามนโยบายพรรค ส่วนคนกรุงเทพก็จะมองเห็นไปอีก ที่ตรงกันหรือเปล่าเราไม่สามารถจะเดาใจได้ แต่อยากจะเรียนนะครับว่า คงจะสร้างต้องสร้างมาตรฐานของข้าวให้ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆเช่นมาตรฐานเรื่องคำว่าตลาดล่วงหน้าแล้วก็ราคาเนี่ย ผมคิดว่ากลับไปเป็นราคาอย่างเก่าไม่ได้แล้ว เรื่องค่าครองชีพของชาวนาก็ดีแล้วเรื่องการประโคมข่าวจริงๆแล้วก็เป็นข้อเสียของเรื่องเมืองไทยที่ณวันนี้ อินเดียก็แล้ง อเมริกาก็แล้งข้าวโพดข้าวสาลีขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงราคาข้าวก็ต้องขึ้น เพราะคนทั้งโลกอ่ะไม่มีใครทำนาหรอกครับราคาข้าวแบบหมื่นเดียวอย่างเงี้ยก็ ถึงแม้ว่านักวิชาการในสภาทั้งหมดหรือว่า ในสภาทั้งสสทั้งหลายเนี่ยกิโลละสองหมื่นผมลองทำแล้วไม่พอกิน ผม ก็คงต้องให้กระทรวงไปปรับระบบในเรื่องของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าให้ดีแล้วอยากเชียร์รัฐบาลขายเกษตรล่วงหน้า เอฟ โอ บี ห้าปีเลย ผมเชื่อว่าคนทั้งโลก ยังต้องการกินข้าว แล้วก็ยังคิดว่า ห่วงว่าไม่มีข้าวกินกับข้าว แพงผมเขาคิดว่าเขาห่วงไม่มีข้าวกินมากกว่า ยังไงก็ตามตลาดการซื้อข้าวของอินเดียที่ไม่มีของขายแล้ว ทุกขางลูกค้าก็กลับมาเมืองไทย สัปดาห์นี้ยิ่งอภิปรายในสภาราคาข้าวเปลือกขึ้นตันละห้าร้อยบาทครับ
คณะกิจมัชฌิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน